เพราะว่ามาด้วยกัน
ปึ๊ก ปึ๊กแป้นปีก
คอยว่าแล้วมันก็เป็นจังซี่
ถ้าแตนเจอปึ๊กแป้นปีกจะทำยังไงนี่กำลังสายตา
เอ๊ะมาทำให้ยายหน่อย
มาแล้วครับยายรองมาแล้วครับ
โนเลยมา
เนาะ
มาในชุดพิเศษเลยยายรอง
เบิกเต้น มาจักโพดจักพ่อ
เขาให้มาล่ำอัน
ลูกหลานแบบว่าอยู่ใส่สุดผู้ไทยผู้ไทยเยาแบบผู้ไทยอันนี้มา
นั้น บอเชฟยันเขาสิเอาเพลงเพิ่นไปออกอัลบั้มบ่ได้เกี่ยวกับเขา
แค่ยันออกอัลบั้มเลยก็ให้ ก็ป้าคุยกันแล้วคุณยาย
ป้าคุยกับใคร
ป้าคุยกับคุณยายไงทุกคนไง
ก็วันที่11ไม่ใช่หรอ
ถ้าหากว่าคนหนึ่งเขามี เพลงที่แบบเซ็กซี่ขึ้นมาแล้วอยากจะโปรโมทเพลงเซ็กซี่ จะแต่งชุดเซ็กซี่มาลำมันคือไหมอ่ะ
ไม่ใช่อันนี้นะเขาบอกว่า
ยังว่ายังไม่ถึงวัน
นั่นแหละวันที่11ใช่ไหม
ยังไม่ถึงวัน
แต่หนึ่ง
หรือเจ้าจะให้เขาหรือไม่ให้ก็กลับได้เชฟยันว่า
อ่ะไม่เป็นไรจริงๆไง
เพราะว่ายายก็บอกว่าวันีที่11นู้น
มันม
เขาขอป้าแตนเขาบอก
เขาก็ แต่โอ้โหก่อนจะนี่ก็ให้มัน ให้เกียรติตั้งได้ไหม
ให้เกียรติหนูฮะให้เกียรติแบบไหนหรือเอายังไง
ยับไปจักหน่อยก็ได้
เขตองค์ปู่
ฮะเพราะเขาก็ว่าอยู่หรือเอายังไง
รู้เขาว่าอย่างนั้นจะใส่ชุดผู้ไทย
ก็เชฟยันให้ออกเพลงเขา เขาว่างี้
เพลงเขาก็ถ้าเชฟยันจะให้รำใช่ไหม ก็ให้เชฟยันใส่ชุดผู้ไทยนั่นแหละ
ให้เขาไหว้แต่ว่าให้ยายนะเต้นให้เขา
ก็เต้นไงมันเต้นมันก็เสียแล้วไม่ใช่ห้านหมอลำนะเนี่ย
ผู้ค่อยไปเต้นพุ่นบ่ได้เต้นอยู่นี่
เต้นใสจะไปเต้นใสขอสัมภาษณ์มันบอก
ผู้
คนละที่บ่
สร้างเป็นขอสัมภาษณ์กันตามสบายเจ้า
ที่ตรงที่เขาเต้นงวดก่อนนะ
นั่นแหละเห็นไหม FC คอมเมนต์มาในคอมเมนต์เราน่ะบานเลยว่าชุดก่อนที่เขาเต้นนั่นน่ะคือไม่ให้เกียรติปู่ปริจิตเลย
แสดงว่าป้ารองยกเลิกเลยไม่ต้องเต้น
ชุดเพลงสาวกกอก
ไม่ใช่ยาย ไปเปลี่ยน
FC เหรอ
ชุดผู้ไทย
เปลี่ยนไม่ได้เพราะว่าอันเขา
ไม่คือไม่เต้นชุดนี้นะป้า
ถ้าไม่เชฟยัน
คือเจ้าไปเปลี่ยนชุดผู้ไทยมาลำ
จะลองเต้นให้เชฟยัน
ไม่รู้เขาใส่ชุดมาน่ะ
ทำ music
อันนั้นนะของเขา
ทำ music อันนั้นทำ music คนละอย่างกัน
อันนั้นของเขาคนละอย่างครับ
ไม่ได้รำแก้บนนะ
อันนี้ลำเพลงให้เชฟยันมาแล้ว
ใจกับชีวิตเจ้า
บออันนู่นเขาตรงนี้นะเขาให้ลำอยู่ตรงนี้ตรงแม่ผู้ใหญ่นะ ค่อยนั้นลำเพลงมิวสิกเขาไปลำอยู่ตรงนู้น
สะพานนู่นใช่ไหม
จ้า
โอเค
ตกลงจะให้ค่อยลำหรือไม่ให้ลำ
ถ้าสะพานไม่เป็นไร ก็บอกตรงๆป้าเขานึกว่าเจ้าจะมาลำตรงนี้
อุ้ย
คนละส่วน
คนละเรื่องค่อยจัดเต็มมานี่
พ่อบอกว่าเจ้ามาติ้งแฉ่งติ้งแฉ่งอยู่นี่โอ้
รำตรงนี้ละทัวร์ลงยายรองแน่
เจ้าจะโดนทัวร์ลงมาเจ๊อะไรหรอกยายเอ้ย
เดี๋ยว ค่อยบ่ได้ย่านทัวร์ลงค่อยย่านทัวร์ลงเจ้านะว่าบ่รู้เรื่องนี่
คนรู้อยู่ โอ้
โอ้
ย
ประสานกันแล้วค่อยถึงได้แต่งชุดนี้มา
ก็ไม่รู้เพราะว่ายายคุณจิตบอกว่า
เพราะว่าเชฟยันบอกว่าแล้วแต่ยายจะแต่ง
นั่นแหละคือว่าให้
เพราะว่าเขา เอาเจ้าลำอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวสยายก็ถูกแล้ว
เอาเจ้าสองคนได้รำด้วยกันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่คือหมายว่ามุคอยละรำ
อันนี้แสดงมิวสิก
แต่ว่าตัวนั้นก็จะรำด้วยคนว่าให้เจ้าเต้นผู้เดียวได้บ่
เออ ก็ว่า
โอเค ให้เจ้าเต้นผู้เดียวเด้อตัวนั้นเด้อ
เขาจะเอามิวสิกเขาไม่ได้ เข้าใจไหมคะป้า
เขาจะเอามิวสิกเขา
นั่นแหละคือหมายว่า
อ๋อเขาจะเอายายรองเป็นมิวสิกเขาจะเก็บภาพ
ให้คนผู้เดียว
เขาก็จะดูดภาพยายรองไปเป็นมิวสิกวิดีโอเขา
ใช่
ก็เลยให้ยายรองเต้นตรงโน้น
ใช่ แต่มุคอยเต้นอยู่นี้ใช่เพลงเดียวกันก็คือ
ก็แล้วแต่ก็
นั่นแหละให้อันนี้ให้คนเอาเพลงคนเนาะมันถึงจะดู
เอาคุยกับเชฟยันก่อน
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวงานไม่ยายคุยก่อน
นี้ก็คุยกันในเรื่องการรำ
จำลองจะรำมิวสิก
จะมาทำมิวสิกให้กับเชฟยันค่ะไม่เกี่ยวกับการรำนะคะ ก็เลยแต่งชุดนี้
รำต่อครับกกตูมจากแม่บ้านกกตูม